สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อก็ไม่ยายเขียวเด้อมื้อนี้ สิมาเฮ็ดลาบเป็ดสู่พี่สู่น้องกิน ลวกน้ำร้อนแล้วก็มามา ถอนขนแล้วเอามาอันร่นขนก่อนเด้อ เออร่นให้มันอย่างนี้ก่อนร่นให้มันเหลืองนะ เอาให้ทีมงานเพิ่นร่น จะคอยล้างเนาะ ลาบสู้กินสู้พี่สู้น้องสู้ทีมงานกินได้มื้อนี้ เอา เอาบัดนี้หลังจากเฮาร่นแล้วเนาะ บัดนี้เฮามาล้างเด้อบัดนี้นี่ล้างเอาใบตะไคร้เด้อล้างเด้อ ล้างอันนี้มันออกหมูดำๆหมูมันออกมันสิได้หอม มันสิบ่คาว หลังจากล้างแล้วเนาะ บัดนี้ก็มาตัดคอมันตัดปีกมันเด้อ เอาไปย่างกินเล่นๆนี่ละ ก่อน เออ ตัดปีกตัดให้มันออกก่อน อ่า ใส่เกลือย่างกินแก้มตัว <laughs> ตัด นี่ละบัดนี้จังค่อยรอเอาเนื้อมันตัดตีนมันออกน้ำแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เอา นี่ก็เลาะออกจังซี่ละ กระดูกเอาไว้ตั้งหากนี่แยกออกไว้แต่ต้ม เออ อันนี้ก็พวกหนังพวกหยังก็เอาออกน้ำกันนี่ละเพราะว่าเป็ดมันอ่อนเป็ดมันอ่อนมันรอหนังบ่ได้เนาะเอา ก็เนื้อออกสี่ละ
อันนี้หัวกับปีกกับตีนนะครับเดี๋ยวเอาเกลือห้อย ไม่อย่างกินเลน วันนี้เขาก็ตัดเอาบีมันมาเอามาท่าหัวมัน เอาบีมาท่าหัวเด้อ ขมขม เข้มเข้มมันมันไปน้ำกันนะครับพี่น้อง หัวเป็ดไดเอาบีท่าหัวเป็ดไดอย่าไปท่าหัวอื่น โอ้สุกแล้วพี่น้อง หัวเป็ดตีนเป็ดปีกเป็ด เอาบีท่าหัวมัน สิออกขมๆหน่อยๆแล้วก็ทาแค่เกลือเอาไปกินเลน อ้าฮอต แซ่บๆน้องกันครับ
เอาบัดนี้เฮาก็มาย่างอันนี้เนาะ หลังจาก สับเป็ดแล้วเอ้ยอันหลังจากเฮาเฮ็ดเป็ดแล้วเฮาก็มาย่างหัวข่าหัวตะไคร้ก่อนเด้อจ้าเด้อ นี่ย่างให้มันหอมบัดนี้ให้เจ้าค่อยไปสับใส่กับเนื้อเป็ด หลังจากเฮาเผา ข่าแล้วตะไคร้แล้วเนาะบัดนี้เฮาก็มาหั่นหั่นให้มันละเอียดคืออันนี้ละบัดนี้มันมีเครื่องพวกนี้เนาะเครื่องที่ใส่เนี่ยก็หั่นไว้ มีหัวหอม มีใบมะกรูดมีพริกแดงสด แล้วก็มีผักหอมเปรย์ เอาบัดนี้ข่าตะไคร้ก็หั่นให้ละเอียดถ้าจังค่อยไปสับใส่กับเนื้อเป็ดเด้อ หลังจากเอากระดูกเอาเนื้อแยกกันแล้วแม่นบ่บัดนี้เฮาเอาเนื้อมาสับได้บาดเนี่ยเอาใส่เครื่องใส่เครื่องที่เผาไว้ข่าตะไคร้เด้อที่เผาไว้เนี่ยเอาสับเอาทีมงานให้นนุชสับ เอาสับไปเรื่อยๆระหว่างที่เฮาสับไอ้เนื้อเป็ดสมกับเครื่องอยู่นี่นี่เฮาสิปรุงเครื่องต้มเด้อบัดนี้เด้อหม้อต้มกระดูกเด้อบัดนี้ต้มกระดูกสดเด้อบัดนี้ อ้าว ใส่ข่าลงไป เอาใส่ข่าลงเด้อนี่เด้อ อันนี้ก็ใส่ใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดเด้อ อ่าปรุงเครื่องต้ม บัดนี้ก็ใส่ตะไคร้ลงไปบาดนี้ อ้าวบัดนี้สิต้มกระดูกกับปรุงเครื่องก็เนาะบัดนี้เนาะ หลังจากใส่ข่าตะไคร้แล้วบัดนี้เราใส่พริกเด้อใส่พริกตำครับใส่ลงไปปรุงเครื่องก่อน ใส่ไป ใส่ลงไปเนาะมันแซ่บอ้าว บัดนี้ก็สิใส่กระดูกเด้อบัดนี้กระดูกเป็ดเนาะ เอาเบิ่งบัดนี้เอา เอาเทลงเลยล่ะเอา เอาคนจักหน่อยก็พอเอาพอก่อนบัดนี้เอาบัดนี้ต้มเป็ดก็ได้ที่แล้วเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้สิใส่ใบมะขามเด้อบัดนี้ ใส่ใบมะขามก็ได้ใส่มดแดงก็ได้หรือใบแล้วแต่ผู้ใดมักสมหยังแม่นบ่นี่ ยายเขียวนี่มักสมมะขามใบมะขามเอาใบกะเพราก็ใส่ลงไปเลยใส่แบบนี้เด้อกะเพราเด้อจังสิหอม จ้า เดี๋ยว คนก่อนจักหน่อย บัดนี้ก็ต้มเป็ดก็แล้วแล้วเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้สิมาเฮ็ดลาบเด้อบัดนี้เอา เดี๋ยวเฮ็ดลาบคนลาบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้เอา เอาน้ำต้มเป็ดเท่านี้ละคน มันจังหอมจังนัว เอา คนให้มันสุก เอาจงค่อยไปปรุงบัดนี้หลังจากเฮาคั่วสุกแล้วนะจ๊ะเนาะเอาบัดนี้มาปรุงเครื่องเด้อบาดนี้บีบบักนาวบีบบักนาวก่อน เอาพอก่อนนั่นนี่เอาสำนีก่อน นี่ก็ใส่พริกลงไปใส่พริกสดเด้อนี่เด้อจ้าเด้อพริกแดงนี่ ใส่ลงไปพร้อมกันนี่ละ ใส่หมดทุกอย่างนี่ละ อืม คนจักหน่อยแบบนี้แล้วก่อน โอ้ฮ้อนเว้ยลาบเป็ดก็ได้ เอาบัดนี้ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเด้อบัดนี้เด้ออ้าวข้าวคั่วใส่ลงไป ใส่พริกป่นพร้อม รสจะพริกป่นก็ใส่เออเอารสจัดๆจักหน่อยวันต่อไป อืม โอ้หอมข้าวคั่วมาเอาช้อนมาชิมก่อนบัดนี้เอา อืม เออได้ที่แล้ว อ้าวบัดนี้ ใส่ผักหอมเปรย์เด้อบัดนี้เด้อ ผักสดนี่ใส่ลงไปฮะเนี่ยอืมอืมรสชาติแซ่บคักเลย อืมแซ่บแห้งแซ่บแห้ง อืม เอาถ้วยมาละเอาถ้วยมาเขียวสิตักแล้วเอาถ้วยมา แซ่บแล้วพอแล้ว แล้วเลยเด้บาทนี่นี่ หาตาลาบเป็ด อ้าวตักใส่ถ้วยบาทนี้ ใส่ถ้วยกินเนาะ มา อ่ะต้มเป็ดพร้อมละใส่ละถ้วยเอาถ้วยมาตักต้มเป็ด กิน โอ้ยต้มเป็ดกะฮ้อนกดรวมๆอยู่ไม่ใหญ่เอ้ย พุ่นน่ะ อืดล่ะ คือคักแท้ น้ำใสติงลิง เออพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อกินกับแม่ยี่เขียวเด้อ ลาบเป็ดกับต้มเป็ด อ่าซีมมึงกินน้ำกันฮะนี่มา มาแต่วานเขามาแต่ว่าเอ้ยวานปุ๋ยมีเมื่อยมากินโอ้ยจะแม่นมึงไงเด้อ อืม ผักแก้มกับบักลิ้นฟ้าเด้ ลิ้นฟ้า ไปเลิศ ผักใส่พร้อมอืม ผักใส่ ผักใส่กับผักใส่ปลูกเอง บัดนี้เอาไปสู่ทีมงานกินได้บาดนี้ทีมงานมาจากบ้านปุ๋ยน้ำกัน ไป ไปกินน้ำกันจะสิแซ่บเนาะ มา
อ๋อพี่น้องเอาโอ้ยลาบเป็ดไม่เคยได้กินจักเทื่อได้นี่กำลังมื้อนี้แล้วนี่ เป็นจังไรแซ่บบ่ ของแม่ยายเขียวเนี่ย เอาตรงน้ำซุปก่อน อืม คือคือ
นี่ลิ้นฟ้ากับลาบเป็ดนี่ เออลองจะคำหนึ่งแล้วมันสิอำลำทำกัน
อืม
แม่นมันฮอดกินน้ำแน่
อืม
แซ่บครับแซ่บ
สดน้ำมันฮอด นี่
อันนี้นี่ผักครับผัก
มันอย่างไรสด
ผักนั่งเลือด อีหยังดอก
อืมสุดยอดสุดยอด
ผักผักไส้ห้องผักไส้
ขมขมอืมแม่นครับ
นี่มาจากสวรรค์ไหนนางฟ้า ลิ้นฟ้าเนาะ
อืม
เออ
ผักกรอบๆงาม
มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้าเนาะ พาทีมงานมากินข้าวมื้อนี้ก็จบแค่นี้ก่อน คลิปหน้าก็ แม่ยายเขียวก็สิหาคลิปแบบอาหารพื้นบ้านพื้นบ้านเฮาล่ะมาให้เบิ่ง มื้อนี้ก็ขอฝากช่อง อีสานบ้านโคกลาวด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้า
ครับ